เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda City ครับ City ท้าย Z ปี สองพัน ตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้เครื่องดีเกียร์ดี เล่มเอกสารครบ ภาษี หกสิบแปด นะครับ ใช้กันยาวๆกันปีหน้าเลย เอกสารรอบสีสวยรอบคันนะครับ ภายในสะอาด เบาะผ้า เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า บอดี้เดิมๆหน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีรอยชนหนัก ช่วงล่างนิ่มนะครับเลี้ยวไม่ดังนั่งสบาย เบาะสะอาดครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งสี่บานครับ พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยสองปี สองพัน ครับ ที่ไทยแซดเล่มครบ พร้อมใช้ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ